ถ่ายสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะขอโทษที เร็วๆภายใน5 4 3 2ตรงกลาง center center ถูกต้องถูกต้อง เซิร์ฟเซิร์ฟ อย่างนี้
นึกว่าในแบบไปนะเนี่ย
เซิร์ฟเซิร์ฟ ชูนิ้วชูนิ้วไม่อย่างเงี้ย
บรรยากาศท้ายงานนะครับของงาน Meet and Greet นะครับที่ห้อง Infinite นะครับโรงแรม King Power Pullman นะครับ ก็จบลงด้วยความชื่นมื่นนะครับอิ่มไปตามๆกันนะครับ ว่าแล้วก็ขอกินต่อนะครับยังกินไม่หมดเลยนะครับ วับ Very good โอ้ซาชิมิโอ้ไม่ใช่วาซาบิ